นี่นะครับปัญหานี่ปัญหาใหญ่น่าดูเลย ตอนนี้รถสไลด์มาแล้วจอดอยู่หน้าบ้านแต่ฝนตกใช่ไหมฮะฝนตกหนักเนี่ย ฝนตกเราก็ต้องโปรเทคตัวเนี้ย เนี่ย ตัวชาร์จ ต้องพันป้องกันน้ำนะครับพอขึ้นรถสไลด์แล้วอันนี้จะเอาไว้ใต้ท้องรถ แล้วก็กลัวว่าเวลาฝนตกมาเนี่ยน้ำมันจะไหลเข้าเข้ามาในนี้เราก็เลยต้องโปรเทคตรงนี้ให้ดูให้เรียบร้อยนะครับ แต่ปัญหาก็คือ รถเนี่ยมันเป็นระบบไฟฟ้ามันเคลื่อนไม่ได้ นะครับ ปลดระบบยานแม่เพื่อจะได้ลากจูงแต่เขามีเงื่อนไขว่าการลากจูงนั้นจะต้อง ไม่เสียบ สายชาร์จคาเอาไว้ ปัญหาก็คืออะไรตอนนี้ มาดู รถสไลด์พร้อมแล้ว ตอนนี้เหลือวิธีการที่จะเอารถเนี่ย ขึ้นไปยังรถสไลด์ยังหาวิธีไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ารถมันเคลื่อนไม่ได้ รถล้อเคลื่อนไม่ได้เนี่ยจะทำยังไง ไอเนี้ยปัญหาโลกแตกอยู่ เพื่อจะเอาไปที่ศูนย์บริการ ปวดเฮดเลยใช้มาแค่สองวันวิ่งไปแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโลเมตร วันที่สอง ขับไม่ได้แล้วครับ